คนเราจะเมือกันได้ยังยตีนมนนืี๋ยวเยบเตีนบกเก็บตีนเนี่นกเงก็มีแต่ตึก่ถ้าใจเครู้สึกมีแต่จอดนห่ตลดเอ้อดหมอจอดไมจ๋าไม่าจอด่าอไหม่อดไหมอาอดอาหจอดอดไม เพืนเนี่ยไมได้จอดตั้สามจอดกางๆเหมือนอยเนาะเทียนมียนซโดซีเดนะกาเรือเธอถ่ายอะไรเธอไม่มีงานหรอเอไม่จอดเลยไปหรอเเาอยู่ใกลา็น้เอาเงินเธอ เออข่าจากสีท่านในใจเธอเลยกาเรียมอยู่คุณเจ็บผ้าบรรยากาศล้างรอยกระทงอยบทเมื่อไหร่เมื่อไรเธอจะถ่ายเสร็จเนาะไม่นะเธอมีกล้องนี่เธอก็งามไปเนาะ เปลี่ยนกันบ่บ่แค่แทนจกดิ้ง